เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะนะคะ เหมือนจะยากเนาะค่ะ แต่ว่ากะ รวมๆแล้วไม่ยากค่ะ ง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้สาก็มาชวนพี่น้องเข้าครัวอีกแล้วค่ะ เมนูกุ้งผัดพริกเกลือเนาะค่ะ ส่วนประกอบก็สิมีกุ้งเนาะค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็นี่กะหอมซอยเนาะค่ะ นี่กะพริกค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะ เกลือ น้ำตาล ผงปรุงรสเนาะค่ะ น้ำมันนะคะ นี่ก็เป็นซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยเนาะค่ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็เปิดไฟเทน้ำมันใส่เลยเนาะค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ เทกระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ ให้หอมเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คนตลอดเนาะค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้เหลืองหอมเลยค่ะ ค่ะ กระเทียมเขาก็เปลี่ยนสีอะเนาะค่ะเนาะ หอมกรอบแล้วค่ะ แล้วก็เอาขึ้นอย่างไวเลยค่ะ นี่เนาะค่ะ เอากุ้งลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผัดไปค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเฮาสิเอามาผัดอีกเทื่อนึงอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาแค่ 80-90% นะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยเนาะค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ นะคะ รากผักชีเนาะค่ะเนาะ รากผักชีผัดเลยค่ะ ผักชีผัดจนหอมแล้วก็เทพริกใส่นะคะ นี่เลยค่ะ คันว่าแห้งกะเติมน้ำมันนิดหน่อยได้เนาะค่ะ เกลือเนาะค่ะ น้ำตาลเนาะค่ะ ผงปรุงรสเนาะค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กุ้งเนาะค่ะ เทใส่เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็หอมนะคะ หอมแล้วก็กระเทียมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะ ชวนให้หิวข้าวแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะนะคะ เหมือนจะยากเนาะค่ะแต่ว่ากะ รวมๆแล้วไม่ยากค่ะง่ายค่ะ นี่ก็ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเวลาผัดนะเฮาบ่ได้ อันผัดเบิดนะคะเนาะเหลือไว้ถ้าโรยหน้าอีกนิดนึงนะคะ ซ้ำนี่ก็น่ากินแล้วค่ะพี่น้องจ้าเป็นไงล่ะ